ทายผล Blue Dragon Series Award ครั้งที่
ดากอน
สี่นะ
สี่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องกระดูนะคะ วันนี้เราจะมาทายผลค่ะคุณงานรางวัลสำหรับซีรีส์เกาหลีอีกแล้วนั่นก็คืองาน Blue Dragon Series Award ครั้งที่
ดากอน
สี่แล้ว
สี่เพิ่งจะสี่เองเหรอ
เพิ่งสี่นะคะ คือ Blue Dragon เนี่ยจริงๆเป็นเวทีที่มีมานานแล้ว แต่ว่าจะเป็นในฝั่งของภาพยนตร์นะคะ
อืม
ส่วนในฝั่งของซีรีส์เนี่ยเขาเพิ่งจัดมาปีนี้เป็นปีที่ สี่ เองเนาะ แต่ด้วยความที่แบบ Blue Dragon อ่ะมันชื่อเสียงมันยาวนานอะไรเงี้ยเวทีนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเวทีที่น่าเชื่อถือนะคะ ส่วนที่น่าสนใจสำหรับเวทีนี้ก็คือเขาให้รางวัลเฉพาะซีรีส์ที่ on air บนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งออนไลน์เท่านั้น
เท่านั้น
ใช่ ซีรีส์ที่ลงทุนสร้างโดยสถานีโทรทัศน์ต่างๆเนี่ยจะไม่ได้เข้าชิงในเวทีนี้นะคะ แต่ก็จะมีบางเรื่องเนาะที่ที่แบบฉายทั้งบน
ฉายทั้ง สองแพลตฟอร์ม
สตรีมทั้งบนทีวีด้วย เพราะว่าอันนั้นก็เป็นการลงทุนสร้างของอ่าสตรีมมิ่งด้วยก็เลยมีอกมีสิทธิ์ได้เข้าชิงนั่นเองเนาะก็ผู้เข้าชิงมันก็จะมันก็จะมีความแตกต่างจากแพ็กซังอยู่พอสมควรทั้งในเรื่องของแพลตฟอร์มการ on air แล้วก็ระยะเวลาเนาะในการผ่านเกณฑ์การที่จะได้เข้าชิงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็หลาย ๆ เรื่องก็มาจากเป็นผู้เข้าชิงจากแพ็กซังเหมือนกันหลาย ๆ คนอะไรอย่างนี้เออ
Yes
เนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือรางวัลนี้เนี่ยจะมีทั้งในฝั่งของซีรีส์วาไรตี้นะคะเออซึ่งวันนี้เราจะมาพูดแค่ในฝั่งของซีรีส์ก็พอเนาะวาไรตี้เราไม่ได้ตามดูเท่าไหร่เนาะ
ซีรีส์เราตามดูหมดแล้วเหรอ
ซีรีส์ฉันดูหมดทุกเรื่องแล้วคุณดูหมดทุกเรื่องหรือยัง แกรงๆเดี๋ยวรู้กันเนาะ
เดี๋ยวดูกัน <laughs>
แล้วก็เวทีนี้เนี่ยมันจะมีกิมมิคที่น่าสนใจคือแบบสมมติปีที่แล้วเราได้รางวัลมาปุ๊บเนี่ยปีนี้ก่อนช่วงช่วงก่อนจะจัดงานครั้งต่อไปเนี่ยเขาก็จะนัดเอาคนที่ชนะปีที่แล้วเนี่ยมาพิมพ์ลายมือแล้วบนแท่นพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยเก็บเป็นที่ระลึกเลยคุณเคยเห็นพิธีกรรมนี้ไหม <laughs> คุณเคยเห็นไหม ceremony นี้
ฉันเคยเห็นแล้ว
นักแสดงเก็บ ใช่ไหม
แต่แกล้ง
แกล้งๆแล้วก็ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเวทีนี้ตัดสินแบบจากคณะกรรมการหนึ่งแล้วก็เอามาคำนวณกับผลโหวตจากทางบ้านด้วย
ๆอุ้ย
เห็นไหมเพราะฉะนั้น
มีเปอร์เซ็นต์โหวตเหรอ
เรามีโอกาสที่จะตัดสินผู้ชนะด้วย
อ๋อมันเพราะมันเห็นเปอร์เซ็นต์
เออ ใช่มีเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครึ่งครึ่งเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้สัดส่วนคะแนนอะไรยังไง
แต่ให้โหวตแต่มีให้โหวต
เออ แต่มีให้โหวตมีให้โหวตซึ่งเออพลังการโหวตอะไรเนี่ยก็น่าจะส่งผลให้อ่าผู้เข้าชิงได้รางวัลด้วยนะคะซึ่งเกณฑ์เนี่ยคล้ายๆเวทีอะไรรู้ไหมคุณ
Yes Miss Universe
จะดูอวอร์ด
อ่ะแต่ฉันได้ยินว่าดูดูอวอร์ดนี้ผู้ชมมีเสียงมากกว่าตัวจะดูด้วยซ้ำนะ
แต่ดูอวอร์ดจะบอกชัดเจนเลยว่ากรรมการ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทางบ้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์
จะดูอวอร์ดนี้กรรมการมีกี่คนเหรอคะ
ทีมเป็นทีมงานเพจไม่สามารถบอกได้
เป็นความลับเหรอ โอ้
เพราะว่าไม่เท่ากันสักปี
แล้วทำไมไอ้อะไรเวที Blue Dragon ถึงเป็น Blue Dragon หรอ
โอ้ยไม่รู้ที่มาที่ไปของ ของมังกรฟ้านี่คืออะไรไม่แน่ใจ
นึกว่าจะอัญเชิญพระเกี้ยวมาอัญเชิญมังกรมามอบรางวัลไม่มีหรอ
ไม่มันน่าจะหมายถึงเทพอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขานับถือกันในเกาหลีนะคะ
อ่า
แต่ว่าก็เป็นเวทีที่ยาวนานแหละถ้าถ้านับถึงฝั่งของภาพยนตร์ด้วยนะคะ
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคุณแม่
เริ่มกันเลยอยากให้ดูรางวัลพิเศษก่อนทูมันจะมีรางวัลพิเศษก็คือรางวัลที่มาจากการโหวตร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนั่นก็คือ
ใช่
Best โอ เอส ที กับ Popularity Award นะคะไปดู Best โอ เอส ที กันเลยแม่ อันดับหนึ่งการโหวตตอนนี้คือใครให้คุณอ่านเลย
ยอนจุน ที เอ็กซ์ ที เพลง Boyfriend หรอ
ใช่ จากเรื่องอ่า Cinderella at ทู เอ เอ็ม เอ้ยเคยฟังไหมเพลงนี้
อืม ที่สุด ที่สุด
เพลงนี้เข้าชิงกับดูอวอร์ดด้วยนะ แต่แพ้เพลงพี่บยอนอูซอก
<laughs>
เออเนาะอ่ะก็ตอนนี้คือคะแนนโหวตเป็นอันดับหนึ่งคือห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย
อ่า
ซึ่งน่าจะ <laughs> นอนมาแล้วล่ะ
นอนเลยเนาะ
เนาะ ใช่
ต่อไปเป็น Backpacker
เพลง Backpacker ของเอ่อแมทธิวกับกอนอุก Zero Base One จาก
Zero Base One จากเรื่อง
จากเรื่อง Study Group
Study Group
เอออันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าคะแนนของ Boyfriend นะค่อนข้างขาดลอยที่ว่าน่าจะชนะแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะให้คุณเคาะเลย คุณจะเคาะ <laughs> เคาะใครคะ
Boyfriend Boyfriend
<laughs> แน่นอนอยู่แล้วเนาะนอนมาอยู่แล้ว
เนี่ยกินมีอะไรจ้ะ
อืม
อืม
เนาะ
แต่งงว่าทำไมถึงเพิ่งมาเข้าปีนี้เพลงมันจะปีแล้วปีมาเบาแล้ว
ก็เกณฑ์เกณฑ์การคัดเลือกผลงานเนี่ยเขาน่าจะคัดเรื่องประมาณช่วงกลางปีที่แล้วอะไรเงี้ยจนถึงกลางปีนี้ต่อมาก็คือรางวัล Popular Vote นะคะ ก็คือเขาจะมีฝั่งหญิงกับฝั่งชายเนาะซึ่งปกติเขาจะให้สี่คนเลยสาขานี้เนาะแต่ว่าไม่แน่ใจเรื่องแบบเขาจะให้แบบผู้หญิงทั้งผู้หญิงสองผู้ชายสองหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยคือมันไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่แต่ปกติก็จะแบบผู้หญิงสองผู้ชายสองอ่ะมาดูฝั่งผู้หญิงกันก่อนคะแนนโหวต
คุ้นหน้าคุ้นตาทั้งนั้นเลยนะแม่เนาะ
นำโด่ง ใช่นำโด่งตอนนี้เลยก็คือจาก
ไอริเกอร์เดย์เนาะอดีตเกอร์เดย์
เออ ใช่เข้าชิงจาก Friendly Rivalry นะจ๊ะเออเป็นแนว ซี แอล ไง ฐานแฟนเขาแน่นเขาช่ำอยู่แล้ว ส่วนอันดับสองที่ตามมาก็คือ ไอยู
ไอยูน่างงทำไมไอยูที่สองอ่ะ
นะคะจาก ก็อย่าดูถูกพลัง จี แอล นะคะ โอ้คะแนนนำ ไอ ยู แบบ เก้าหมื่นนะ ไอ ยู ได้ ห้าหมื่น กว่าเองนะเออส่วนอันดับสามนี่คือจากเรื่องเดียวกับฮเยรินะคะเออก็เป็นคู่กัน
เขาดูแล้วยังอ่ะ
ดูแล้วเพิ่งดูจบเลย
ม่วนไหม
ได้อยู่ก็เป็นลึกลับเออลึกลับน่าติดตาม
เออที่เนาะ ที่ว่าเหมือนมันเหมือนเรื่อง Beach X Cool อะไรนั่นอยู่นะ
Bitch X Rich เอ
X Rich
อก็ก็คล้ายๆกันแต่ว่าเรื่องนี้จะมีความแบบ
อ่ะดูฝ่ายชายบ้างคุณแม่
โรแมนต์นะคะ ฝ่ายชายนะคะ อันดับหนึ่งก็คือพักโบกอมนั่นเอง
นอนเวอร์
ส่วนอันดับสองก็คืออีจุนฮยอกค่ะ จากเรื่องดงแจ
เห็นเลขคะแนนแล้วมันอุ๊บนิดนึงมัน
เออ มันอุ๊บหรอมันห่างมันห่างกันเนาะเออ
มันห่างกันเลย
คือโบกอมไปสองหมื่นกว่าเนาะส่วนตอนนี้
แม้แต่ฉันเชียร์เบอร์สี่นะ
เบอร์สี่จุนเนาะ
จุน
เบอร์สามก็ชูยองอูเนาะเบอร์ห้าก็
อืมเบอร์ห้าจูจี
ชูชีฮุนอ่ะประมาณนี้เก็บก็ถ้าถ้าอิงจากคะแนนตอนนี้เนาะ
โปชนะฝ่ายหญิงอ่ะ
ฝ่ายหญิงอะแรงมากแบบโด่งมาสามคนเลยอะก็คือเยรีไอยูแล้วก็ชองซูบินนะคะส่วนฝ่ายชายก็คือมีพักโบกอมกับอีจุนเฮียวถ้าเลือกแค่สี่คนนะคุณเลือกใครอะ
ก็ตามเนี่ยนะกัน
ไม่ตามนี้คือยังไงตามนี้คือมันมีห้าคนอันเนี้ย
ก็นี่ไงก็เป็นเฮริไอยู
ชองซูบินหนึ่งหมื่นนะอีจุนฮยอกเก้าพัน
อ๋อมันหมายถึงว่าแค่สี่คนไม่ไม่ชายหรือหญิงก็ได้เนี่ยเหรอสี่คนเนี่ยเหรอ
ไม่แน่ใจ
อ้าว
งั้นเราเลือกแบบสองสองแล้วกันเนาะเพื่อเพื่อเป็น
สอง
fair fair เออ
มันก็ตามนี้อยู่แล้ว
ก็ตามนี้ก็คือฮเยรีไอยู
ไอไอยู
กับพักโบกอมกับจุนฮยอกเนาะ
โบกอม อืม
เออ
แต่ต้องให้จุดนี้จริงเพราะว่าช่วงครึ่งปีแรกนี่คือกระแสชี
ใช่
ใส่เขาแบบมาแรงแบบผู้ชายในฝันคุณพ่อ
เนาะคือนอกจากเรื่องดงแจแล้วก็ยังมีแบบ Love Scout มี
เยอะ มาก
Mercy for None อะไรอย่างนี้ด้วย
งงถ่าย
ใช่
เหมือนถ่ายอัดไว้เลยเหมือน
เหมือนอั้นไว้มาปล่อยทีเดียวเอออันนี้ก็เป็นรางวัลในฝั่งของ Popularity Award นะคะจริงๆ
อืม
อันนี้เป็นผลคะแนนที่เราแคปกันในวันที่เราถ่ายเนาะเออจริงๆไปติดตามอัปเดตผลกันได้เรื่อยๆที่แอปอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ข้างล่าง <laughs> ต่อไปนะคะมาพูดถึงการแข่งขันของเราแล้วหลักค่ะหลักนะคะก็รางวัลในฝั่งซีรีส์เนาะก็จะมีหนึ่งรางวัลแดซังนะคะแดซังก็คัดเลือกจากผู้เข้าชิงทั้งหมดว่าใครจะได้ สองซีรีส์ยอดเยี่ยมนักแสดงนำชายนักแสดงนำหญิงสมทบชายสมทบหญิงหน้าใหม่ชายหน้าใหม่หญิงแปดสาขาสำหรับวันนี้ที่เราจะมาทายผลกันเออส่วนในฝั่งของวาไรตี้อันนั้นก็ละไว้เนาะแต่ว่ามันก็มีแบบอะไรบางอย่างที่ที่น่าจะหยิบออกมาพูดถึงอยู่แต่เดี๋ยวค่อยไปพูดถึงกันนะคะ
สมทบหญิง ได้ค่ะคุณแม่
อ่ะไปเริ่มกันที่รางวัลแรกเลยค่ะสำหรับฝั่งซีรีส์นะคะก็คือรางวัลนักแสดงหน้าใหม่หญิงยอดเยี่ยมค่ะรางวัลนักแสดงหน้าใหม่หญิงยอดเยี่ยมนะคะผู้เข้าชิงก็มีคิมมินฮาจาก Way Back Love ค่ะ
อีซูฮยอนจาก Family Matter ค่ะ
เออ อีอีดัมจาก The Queen Who Crowns ค่ะ
จองซูบินจาก Friendly อะไรอะ
Rivalry
Library
ฮายองจาก The Trauma Code Hero on Call ค่ะ
อืม
ฮายองนี่มาจากแพ็กซังเลยเนาะเข้าชิงครั้งนี้อีกครั้งบนเวทีนี้นะจ๊ะเอออ่ะคุณให้ใครเลือกเลยวันนี้เราจะไม่พูดพร่ำ <laughs> พูดพร่ำเยอะ
นี่นี่ได้ยินว่า
อ่ะที่น่าสนใจอ่ะ
อีซูฮยอนนี่ก็น่าสนใจ
ใช่อีซูฮยอนจะแบบ charisma ในเรื่องจะแรงมากมันจะมีความแบบสาวร้ายสาวแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออจะแรง
จะดูจาก list ทั้งหมด
คุณให้ใครคะ
ให้หายอง
ให้ฮายอง Trauma Code ใช่ไหม
จาก Trauma Code คุณแม่อ่า
เอ อ ก็ได้อ๋อจริงๆบทแบบ feel น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออ
มีเสน่ห์ถึงเสน่ห์ออกมา
สร้าง เนาะสร้างสีสันให้กับเรื่องราว
แล้วแม่ล่ะ
ฉันสนใจหลายคน อ่ะอย่างคิมมินฮาจาก Way Back Love อันนี้น่าสนใจก็คือตัวซีรีส์ได้เข้าชิงซีรีส์ยอดเยี่ยมด้วยเออแล้วก็อย่างคิมมินฮาเงี้ยมีผลงานก่อนหน้านี้ที่แบบระดับอินเตอร์มาแล้วอย่างเรื่องปาชิงโกะนี่นางเอกปาชิงโกะเลยนะแต่ว่าเธอยังไม่เคยมีรางวัลในประเทศตัวเองอะไรเงี้ยก็คิดว่าอาจจะเป็นโอกาสหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
และฮายองล่ะ
ส่วนฮายองก็ก็ด้วยกระแสของซีรีส์อะไรเงี้ยแหละช่วยดันเข้ามาด้วยเนาะอีซูฮยอนจะชอบในเรื่องของ charisma อะไรอย่างงี้มา
และสูตร
จองซูบินน่ะเรารู้สึกว่าฮาเยริแย่งซีน <laughs> ฮาเยริเด่นกว่าเนาะเออรู้สึกว่าเป็นบททั่วๆไปสำหรับในในแนวแนวนี้เนาะคนนี้น่าสนใจอีอีดัมเนี่ยจาก The Queen Who Crowns เนี่ยจะเป็นบทแบบนางในให้กับมเหสีแต่ว่าโดนพระราชาชูส สุดเออสุดท้ายก็เลยแบบไปแข่งแย่งชิงดีกับมเหสีแทนอะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นบทที่น่าสนใจเราจะมามองเฉยๆไม่ได้เราไปดูคะแนนโหวตของสาขานี้กันนะ
เลิศ มีด้วยเหรอ
มีเขามีให้โหวตทุกสาขาเลยถ้าคะแนนโหวตตอนนี้นะเอ่อชองซูบินมาอันดับหนึ่งเลย
แล้วทำไมเขาไม่ให้นี่ดูนี่ก่อน
แต่ก็ลืม
<laughs>
<laughs> ส่วนคิมมินฮาอันดับสอง
น่าจะได้แต่นี่นี่นี่แอบเชียร์นี่อยู่
เออ อ่าอีซูยอนอันดับสาม
อีซูยอน อืม
แล้วก็ฮายองอันดับสี่นะอีอีดัมอันดับห้าอ่า
แต่คะแนนมัน
ใช่คะแนนของอันนี้เกินมากเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย
เกินไหม ด้วยด้วยกระแสซีรีส์ด้วยด้วย
กระแสซีรีส์
อ่า
แต่ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าสัดส่วนคะแนนจากกรรมการมีเปอร์เซ็นต์อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่เปอร์เซ็นต์
แต่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้เก้าสิบกว่าเลยอันนี้ก็ต้องไปลุ้นกัน
เราคือเนี่ยสูสีกันหมดเลยสี่ถึงห้าเนี่ยไปสองถึงห้า
<laughs> ใช่สองถึงห้าเออแต่ก็ส่วนตัวขอเชียร์คิมมินฮาให้คนให้โอกาสคุณเปลี่ยนอีกทีอ่ะ
เอ อ ดิฉันเชียร์นี่ละกันอีซูฮยอน Family Matter
อ่าอีซูฮยอนแม Family Matters นะคะ
จริงๆชีหน้าเท่มากนะ
ใช่นะเท่ลุคเท่
แต่ แต่ทรงผมในเรื่องก็แอบ
<laughs> แอบแกงเหรอแต่มันเด่นเด่นมากคือว่าในเรื่องเนี่ยนางเด่นสุดๆเลยนะ
แอบแกนิดนึง เด่น อืม
อ่ะต่อไปสาขานักแสดงหน้าใหม่ชายยอดเยี่ยมค่ะผู้เข้าชิงก็จะมีคังยูซอกจาก When Life Gives You Tangerine ค่ะ
ว้ายโลมอนจาก Family Matter ค่ะ
เออแบฮยอนซองค่ะจากกยองซองครีเจอร์สอง
ชูยองอูค่ะจาก The Trauma Code Hero on Call ค่ะ
ฮอนำจูนจาก Your Honor ค่ะ ดีทั้งห้าคนเลยดีแบบเป็นแฟนได้ <laughs> อันนี้ต้องเปิดเปิดผลโหวตก่อนเหรอให้ดูผลโหวตก่อนตอนนี้ใครนำอ่าชูยองอูอันนี้ผลคะแนนค่อนข้างไล่เลี่ยกันเนาะชูยองอูนำตามมาด้วยฮอนำจูนนะคะคังยูซอก
ไล่เลี่ยกัน
แบฮยอนซองแล้วก็โลมนนะคะถ้าแบบคังยูซอกก็จะแบบผลงานในช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่อนข้างโดดเด่นหลายอย่างเลยนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือแบบเด่นมากนะคะเป็นบทที่ส่งสุดๆเลยเสียดายไม่ได้เข้าชิงแพ็กซังเนาะแต่ว่ามาเวทีนี้แทน
และแอบชอบโลมอนกับชูยองอู
ชอบโรมอนเพราะอะไรคะ
เพราะหน้า
โรมอนอ๋อในเรื่องก็จะเป็นแบบหนุ่มซื่อๆไงโรมอนใน Family Matter หนุ่มหนุ่มซื่อๆบื้อๆแต่ว่ามีพลังต่อสู้
แต่นี่ก็ชอบนี่นะแบฮยอนซองอ่ะ
ใช่แบยอซองเรื่องนี้แบบมีเสน่ห์มากเลยแบบความตัวร้ายหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
จริง
เนาะส่วนชูยองอูนี่คือเพิ่งชนะแพ็กซังแต่ว่าแพ็กซังเข้าชิงจาก Lady Oak เออแต่ว่าอันนี้แบบเข้าชิงจากอีกเรื่องนึงคือ Trauma Code ก็เด่นเหมือนกันส่วนฮอนัมจุนก็บทบทส่งเลยบทตัวร้ายของเรื่อง
ประเด็น ช่วงชยองอูคือมาแรงจริงๆในช่วงแบบครึ่งปีหลังปีที่แล้วเนาะแล้วก็ยาวมาถึงตอนนี้เลย
มาแรง เออ ใช่เนาะ
เรียกว่าขาขึ้นสุด
เออคือจริงๆในแพ็กซังน่ะคือจะจากจากเรื่องไหนก็ช่างจาก Trauma Code หรือจาก Radio คือยังไงก็ชนะแต่สำหรับเวทีนี้แล้วนั้นอ่ะคุณเห็นผลโหวตเห็นผู้เข้าชิงต่างๆแล้วคุณให้ใครคะเอาเอาเอา
ๆชูยองอู
เอาชูยองโอ <laughs> อ่ะส่วนดิฉันก็ให้ชูยองอูค่ะเนาะ
<laughs> เขามาจริงๆเนาะ
เออแต่คนนี้น่ากลัวนะคนนี้ประมาทไม่ได้เลยคือคังยูซอก
ฮายูซอก
เออคนนี้ก็แบบโดดเด่นมากในต้นปีที่ผ่านมาอ่ะมาดูสาขาต่อไปคือนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมค่ะผู้เข้าชิงก็จะมีกงซึงยอนจากกามา
คิมกุ๊กฮีจาก Family Matter ค่ะ
เออคลอเดียคิมค่ะจากกยองซองครีเจอร์สองค่ะ
ยอมให้เยรันจาก When Life Gives You Tangerine ค่ะ
เออ จองอึนแชร์จาก Your Honor ค่ะ
เรียกว่า
แทบจะหน้าเดิมจากเวทีที่แล้วนะคะ
สุดๆคุณแม่
เออจริงๆแบบกงซึงยอนกับคลอเดียคิมก็เข้าชิงแพ็กซังปีนี้นะเพราะว่าเขาชิงในฝั่งภาพยนตร์นะคะเออแต่ว่าก็คือจากแพ็กซังหมดเลยห้าคนนี้เออ
จองอึนแชร์
จองอึนแชร์เข้าชิงจากเวทีนี้แต่ว่าคนละเรื่องกับแพ็กซังเนาะแพ็กซังเข้าชิงจากจองนยอนตอนนี้จะเข้าชิงจากตรงนี้เนาะส่วนแชมป์จากแพ็กซังก็คือยอมฮเยรันจาก
สุด
When Life Gives You Tangerines นะคะแล้วก็คิมกุกฮีนะคะก็ได้เข้าชิงจากแพ็กซังเหมือนกัน Family Matter อ่ะเด่นทั้งนั้นเลยกงซึงยอนก็แบบบทก็จะมีความแบบเอ้ย <laughs> มีเซอร์ไพรส์นะคิมกุกฮีก็ตัวร้ายคอเดียคิมก็จะแบบเออมีนางพญาอะไรแบบนี้
ๆพยาตลอด
ยอมพเยรันก็เป็นคุณแม่เนาะส่วนจองอึนแชก็เป็นบททนายที่มาต่อสู้คดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วดูผลโหวตรู้สึกว่า โอ้โห กองอยู่สองคนนะคุณแม่
กองอยู่สองคนหรอ
กองอยู่สองคนเลย
เอออ่ะก็คือจองอึนแชร์กับยอมพเยรันเนาะ
เฮรันอ่ะฮะ
ไล่เรียกกันเนาะสองคนนี้เป็นการต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่งแล้วหรอ
อีกครั้ง
จากแพ็กซังก็สู้กันนะมานี้ก็สู้อีกแล้ว
นี่แอบกลัวคุณแม่ยอมพยรันมาก
รอ
เพราะว่า ชิกินเรียบ
ชีกินเรียบซึ่งยอมพเยรันจริงๆปีที่แล้วก็ได้เข้าชิงจาก Mask Girl แต่ว่าเสียดายมากไม่ชนะก็เลยคิดว่าครั้งนี้น่าจะครั้งแรกของแม่ในเวทีนี้แล้วหรือเปล่า
น่าจะ เป็นครั้งแรกของแม่ในเวทีนี้เหรอ
เลยเนาะเคาะเลยละกันอะ
ยอมพยรัน
ยอมพเยรัน
แต่ก็แอบเชียร์จองอึนแชร์อยู่นะ
ใช
เพราะว่าถึงนี้จะไม่เคยดูแต่นี้รู้สึกว่าเชียร์ character น่าเชียร์
่ เออ เนาะปีที่แล้วก็พลิกล็อกฉ่ำนะสาขานี้ตอนแรกยอมพเยรันก็ก็ตัวเต็งแต่ว่าผลออกมาเป็นอีกคนหนึ่งกึมแฮนนาจากเรื่อง A Shop for Killers ได้ไปก็เซอร์ไพรส์อยู่แต่คนนั้นก็เลิศเหมือนกันเออแต่ว่าอันนี้ก็ให้ยอมพเยรันเถอะกรรมการ
เออ ต่อไป
ต่อไปนะคะสมทบชายยอดเยี่ยมค่ะผู้เข้าชิงก็จะมีพักบยองอึนจาก Hyper Knife ค่ะ
ยุนคยองโฮจาก The Trauma Code Hero on Call ค่ะ
อีกวางซูค่ะจากกามา
อีจุนยองค่ะจาก
ใครนะ
<laughs> Weak
ใครนะ
อีจุนยองค่ะ Weak Hero Class ทูนะคะ
แล้วก็ช่วยแดฮุนจาก When Life Gives You Tangerine ค่ะเฮ้ย
เอาละ
ชเวอันนี้ยากบอกเลย
เอาละ
ชเวแดฮุนจาก When Life Gives You Tangerines เป็นแชมป์จากแพ็กซังเนาะ
อือหือ
แล้วก็ผลโหวตใครนำคะ
ไม่น่าถาม
อีจุนยองนำเนาะค่อนข้างคะแนนโด่งเลย
อีจุนยองนะคะ โด่งมาก แปดสิบเอ็ดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์
Weak Hero Class Two โอ้โห
ณปัจจุบันนะคะ
คนอื่นเขาไม่ค่อยโหวตกันเหรอ <laughs> ส่วนคนอื่นก็น่าสนใจยูคยองโฮก็เข้าชิงจากแพ็กซังด้วยเนาะมาตรงนี้ด้วย
ถ้ามันแบบว่ามันตัดสินจากกรรมการและผลโหวตรวมกันด้วยคือมันยากจริงๆที่จะเดาถูก
เออมันเดายากมากขนาดดูอวอร์ดยังเดายากเลย
มันโยงตลอดแหละเนาะ
เออ
เออ
ใช่
เดายากอ่ะ
เดายาก
แต่ถ้าให้พูดจริงๆจะหาว่านี่
เอาเอาที่ชอบที่ชอบอ่ะ
จะหาว่านี่ bias ก็
อ่ะ
นี่ก็คงต้องเลือกอีจุนยอง
อ่า
คือ
ก็ต้องให้นะเพราะว่าในในภาคที่ผ่านมานักแสดงค่อนข้างเยอะแต่ว่าบทเขาเด่นมากบทสสก้าวไกลของเขาเนี่ย ใช่ไหมเออ
เป็นลูกหนุ่มแว่นด้วยแม่
ใช่ ส่วนชเวแดฮุนก็อย่างที่เราอวยกันไปตอนแฮกซังเนาะคือเขาก็บทเขาจะเด่นเป็นสีสันของเรื่องอะไรอย่างเงี้ยส่วนอีกคนที่ฉันสนใจก็คืออีกวางซูจากกามาเนาะก็
ใช่ค่ะ อืม อืม Karma is a bitch
ก็ ใช่คือฉันชอบกามามากแล้วฉันฉันไม่อยากให้กามากลับบ้านมือเปล่า
หรอ
<laughs> ก็เลยรู้สึกว่าสาขาเนี้ยกามาน่าจะมีลุ้นที่สุด
นี่
เออแต่ว่า
สัดส่วนคะแนนนี่สิ
ใช่คะแนนพอเห็นคะแนนโหวตแล้วจึ้งใจเลยแม่
จึงใจมาก
อ่ะให้คุณเคาะก่อนอ่ะคุณเลือกใครคะ
อีจุนยองค่ะ
อีจุนยอง Weak Hero Class Two ดิฉันเชื่อใน sense ของตัวเองแล้วกันฉันเลือกอีกวางซูจากกามาค่ะ <laughs> แล้วเราไม่เลือกพี่แดฮุนหรอเขาได้ไปแล้วเนาะ
เอาได้ไปแล้ว
เออให้คนอื่นบ้างเนาะอาจจะเป็นยุนคยองโฮก็ได้
ได้
หรือเปล่าเออ
ได้ได้
ถ้าก็อย่างอื่นล่ะ
ไฮเปอร์ไน
ก็เล่นดีนะแต่ก็ไม่ค่อยแต่คะแนนโหวตอันดับสองเลย
คะแนน
อีกวางซูที่โหลล่ะ
สุด
เปลี่ยนได้ไหม <laughs> มันไม่มีมันไม่มีผลหรอกมั้งไม่รู้สิ
สัดส่วนคะแนนคือ ต่างกันมากเลยนะ
<laughs> อ่ะต่อไปสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมค่ะผู้เข้าชิงก็จะมีพักอึนบินจาก Hyper Knife ค่ะ
ซอฮยอนจินจาก The Trunks ค่ะ
ไอยูจาก When Life Gives You Tangerine ค่ะ
อีเฮริจากเฟรลี่ เรเวอรี่เออเรเวอรี่
Rivalry ชาจูยองจาก The Queen Who Cried
อืม
ชอบหมดเลยชอบทั้งห้าคนเลยถ้าผลโหวตก็ก็ตามนี้ก็คือจะเป็นพเยรินำแน่นอนอยู่แล้วตามมาด้วยไอยู แล้วก็
สาววายเหรอ
พักอึนบินตามมาด้วยซอนยอนจินแล้วก็ชาจูยอง
ชอบ
ชอบใครคะ
ชอบพักอึนบินฉันเคยบอกเธอแล้วว่าฉันชอบไฮเปอร์ไน่
ใช
อืมแต่เห็นผลโหวตแล้ว <laughs> เห็นผลโหวตแล้วก็อืม
เออได้ เป็นผลโหวต อ๋อ คือจริงๆอยากจะบอกว่าพเยริมีลุ้นหลายรางวัลมากหนึ่งก็คือนำหญิงนี่เนาะแล้วก็
อืม
Popular Vote ที่เราพูดไปเมื่อกี้แล้วเขาก็ยังเข้าชิงฝั่งของวาไรตี้ด้วยคือวาไรตี้หญิงยอดเยี่ยมเพราะฉะนั้นโอกาสที่ได้รางวัลฮเยริคืนนั้นนะคือได้รางวัลแน่ๆแต่ไม่แน่ใจว่ารางวัลไหนในสาขาไหน
อืม
ส่วนสาขาเนี้ยขอให้คนอื่น <laughs> ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีนะแต่แบบกระจายก็ได้ เพราะโอกาสได้รางวัลสาขาอื่นก็เยอะเหมือนกัน แล้วก็อย่าลืมว่ามีแดซังด้วยนะ คุณต้องเลือกคนไปแดซังหนึ่งคนด้วยนะ
แล้วมีโหวตให้แนวต่างไหม
อ่า ไม่มีไม่มีโหวตให้แดซัง ก็น่าจะมาจากกรรมการคัดเลือกแบบที่โดดเด่นที่สุด แต่ผลโหวตผลโหวตอาจจะก็ได้มีส่วนก็ได้
นี่เอาความ นี่เอาความชอบของตัวเองแล้วกันนี่เลือกพักอึนบิน
อ่าทำไมถึงชอบคนนี้คะ
มันเลิศ
มันเลิศเนาะเออ
นี่แสดงถึง
ใช่
ไม่ก็บทจิตก็ดีด้วย
บทแบบจิตจิตเนาะมันสุดนะ ต้องยอมเลยแบบที่ไปเล่นบทไหนก็คือได้หมดเลยคนนี้คือแห่งปีแห่งยุค
แต่ว่าต้องคิดว่าอายุจะได้ก็ได้อันเนี้ย
หรอ
ใครใครว่าอายุได้ไหมไม่ได้ไหม
ไม่ได้
ก็อาจจะได้อันนี้แทนก็ได้
ขอวิเคราะห์ก่อนนะคะ
เอาวิเคราะห์เลย
อ่าภาคอื่นบินก็จะแบบเด่นบทบทที่มันเล่นได้สุดเนาะใช่ซอฮยอนจินบทจะเออคือ character มันจะนิ่งๆอะไรเงี้ยมันจะเน้น inner อะไรเงี้ยซะมากกว่า ส่วนไอยูก็จะแน่นอนเล่นพัฒนาการของบทมาตั้งแต่เด็กยันโตอะไรอย่างงี้ฮเยริก็จะเป็น charisma แรงมากแบบเสน่ห์หล่นเสน่ห์แบบความร้ายกาจอะไรคือร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ชาจูยองคนนี้ชอบที่แบบแบกบทหนักๆ บทราชินี queen คือคนนี้เล่นเป็นตัวร้ายปั่นๆใน The Glory นะที่เป็นแอร์โฮสเตสนะเออแล้วมาเรื่องนี้เป็นราชินี
สุดๆราชิ
แล้วแบบโอ้โห สวยแล้วก็แบบ ทรงพลังมากแต่
ส่งแต่ ไม่ส่งพลังในการโหวตเท่าไหร่
การโหวตได้สุดท้ายเลย
ในการโหวตนี่คือมันอันนี้อยู่เนาะมันแบบมัน fanbase อะ
เออ แต่เราไม่รู้ว่ามันมีผลมากแค่ไหนอะอ่ะ
เออ อือหือ
เลือกเลยละกันเขาเลือกพักอึนบินจาก Hyper Knife
อ่ะ สับปะรี่
เพราะฉันรู้ ฉันเชียร์ไอยูไปอีกสาขาหนึ่งอ่ะ
อ่าใช่
อ่ะคุณล่ะ
ก็ฉันก็พูดไปแล้วไงว่าพักอื่นบิน
พักอึนบินใช่ไหมไม่เปลี่ยนเนาะเออโอเค
ไม่เปลี่ยนแม่
พักอึนบิน Hyper Knife ค่ะอ่ะต่อไป
เออต่อไปเลยไม่
นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนะคะ อันนี้แบบอูคล้ายกับแพ็กซังเลยเนาะพักโบกอม When Life Gives You Tangerines ค่ะ
พักแฮซูจาก Karma ค่ะ
อีบยองฮอนจาก Squid Game สองค่ะ
อีจุนฮยอกจาก
ดงแจ
อ๋อดงแจ The Good
On the Bastard
on the Bastard
จูจูจีฮุนจาก The Drama Code Heroes on Call
อืม
แชมป์จากแพ็กซังคือจูจีฮุนนะแล้วก็อีจุนฮยอกกับพักโบกอมก็ได้เข้าชิง จากเวทีแพ็กซัง ส่วนอีบยองฮอนกับพักเฮซูเพิ่งได้เข้าชิงเวทีนี้เลยอ่ะ
ใช่คือไม่แปลกใจเลย
โบกอมอันดับหนึ่งเนาะอันดับสองที่อีจุนฮยอกนะคะอันดับสามจูจีฮุนอันดับสี่อีบยองฮอนอันดับห้าพักเฮซู <laughs> ผลงานการแสดงในเรื่องนี้ในในสาขานี้นะอีจุนฮยอกชอบที่สุด เออ เพราะว่าพูดพูดตั้งแต่เวทีที่แล้วเนาะรู้สึกว่าบทบาทดงแจในเรื่องนี้คือคือที่คือส่งคือมีเสน่ห์มากเนาะอีก
หล่อฉ่ำ
อืมหล่อ
ร้ายหรอ
เนาะ ส่วนจูจีฮุนน่ะคือแฮกซังเราเคาะให้เพราะว่าแบบมันมันมีจังหวะมันมีมันมีโอกาสอะไรต่างๆ ที่มันชี้ไปทางเขาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าพอเวทีนี้มันไม่ได้มีเรื่องของสถิติรางวัลปีก่อนๆอะไรมากเท่าไหร่นักเนี่ย ก็เลยแอบแอบยากนิดนึง ส่วนพักแฮซูเคยเข้าชิงจาก Squid Game ภาคแรกนะแต่ยังไม่เคยได้ ส่วนอีบยองฮอนนี่คือแบบตัวพ่อเลย แล้วภาค Squid Game สองคือเล่นดีมาก เล่นแบบหลอกล่อคนในเกมในเรื่องได้ดีมากเออ
เขาเป็นตัวพ่อมานานแล้ว
ใช่อ่ะ
แต่คะแนนโหวตคือ อืม
คะแนนโหวตคือทำฉันลำบากใจมาก
ฉันจะเลือกโบกอมวางโบกอมอีกรอบดีไหมคะแล้วก็เลือกโบกอมไป
เนาะ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะเออแต่โบกอมก็มีลุ้น Popular Vote ไม่แน่ใจแบบเขาให้รางวัลซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเธอเลือกใครอ่ะเลือกมา
อีจุนฮยอกจากดงแจ
เอ้ย จริงเหรอ
เพราะว่า taste เลือกแบบพอ taste โดยโดยเฉพาะ
ตอนแรกจะเลือกอีจุนฮยอกอะแต่เธอแย่งไปแล้วขอขอเชียร์พักโบกอมละกันอะ
ตอนแรกว่าจะเลือกปาโพกอมไม่เป็นไรอ่าได้อยู่
อ่ะสลับกันอ่ะคนละหนึ่งแต้มมาแต่ว่าหวยมันอาจจะไปลงจูจีฮุนก็ได้ไง
สุด
จริงกลัวยังกลัวอยู่เพราะบทก็ดีอ่ะเออ
ๆยังกลัวอยู่ ยังกลัวอยู่
เล่นก็ดี
Impact ทุกอย่าง
อีบยองฮอนกับพักแฮซูก็น่ากลัวแต่ว่าแบบไม่น่าจะหลุดจากสามคนนี้อ่ะพักโบกอมอีจุนยอกจูจีฮุนอ่ะอืม
เดี๋ยวรู้กัน
รางวัลซีรีส์ยอดเยี่ยมผู้เข้าชิงก็จะมี Family Matters ค่ะจากคูแปงเพลย์
Way Back Love จาก
จีวิ่งจีวิ่งเออ
ทีวี ทีวิ่งเหรออ่าทีวิ่งเหรอ
แล้วก็ Karma ค่ะจาก Netflix ค่ะ
The Trauma Code Hero on Call ค่ะจาก Netflix
WhenLifeGivesYouTangerines ค่ะจาก Netflix ค่ะ Netflix สามเลยแม่ให้เลือก
ฉันเชียร์ส้มไม่หวานด้วยแหละ
ถูกต้องฉันก็เชียร์ส้มไม่หวาน <laughs> ก็เชียร์ส้มไม่หวานค่อนข้างค่อนข้างนอนมาเลยล่ะอืม
อืมไหนดูซิ
แต่ว่าส่วนตัวชอบ Karma ที่สุดในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี้ย
อือหือ
เออเห็นแรงโหวตแล้วแบบใจอ่อนเลย <laughs> และอย่างคือตัว When Life Gives You Tangerines ค่อนข้างที่จะแบบ relate กับคนเกาหลีอะไรเงี้ยเออกรรมการน่าจะชอบกัน
ก็คือ Impact ของนักแสดงก็มีผล
ใช่
ต่อพลังโหวตด้วยนะแม่เนาะ
เนาะเออมันก็เลยแบบค่อนข้างเอกฉันท์เรื่องนี้นะคะแต่ว่าคะแนนอะไรที่สองอ่ะเออคะแนนก็ไล่เลี่ยกันนะ
อ่าฮะ เอ อ
Trauma Code เนาะ
Hero on Call นะแม่ก็จูจีเนาะ
เออก็ถือก็เป็นไปได้ เนาะส้มไม่หวานอาจจะได้แดซังมาไม่รู้ <laughs> อ่ะให้คุณ
แดจังอาจจะเป็นคนมากกว่า
แดซังอาจจะเป็นวาไรตี้อีกก็ได้ <laughs> อ่ะให้เคาะครั้งสุดท้ายคำตอบสุดท้ายเลือกใครคะ
ส้มไม่หวาน
<laughs> When Life Gives You Tangerines อ่ะเห็นด้วยเออ
อืม
อ่ะโอเคนี่ก็เป็นเจ็ดสาขาหลักเนาะต่อไปคือสาขาใหญ่ที่สุดของวันนี้ก็คือ
แดซังเหรอ
แดซัง
โอ้โหตายละ
อ่ะให้คุณไล่ดูอีกทีแดซังก็จะเป็นใครก็ได้นั่นแหละจากที่ได้เข้าชิงก็คือจะเป็นในฝั่งของซีรีส์นักแสดงหรือว่าในฝั่งของวาไรตี้ก็ได้
นี่ฉันเชียร์นี่เลย
<laughs> ฝั่งของวาไรตี้ก็ได้อ่ะให้ให้ดูฝั่งวาไรตี้แล้วกันเผื่อคุณจะมีใครในใจบ้างอ่าวาไรตี้ก็จะมีคีอันวีแซน บี แอนด์ บี นะคะจาก Netflix The Devil Plan Dead Room นะคะจาก Netflix อันนี้เข้าชิงซีซั่นแรกเขาได้เข้าชิงซีซั่นสองมาเข้าชิง
ในวิวแพนก็คนดูเยอะเนาะ
เออ My Name is Gabriel นะคะจาก Disney Plus เนาะ Bloody Game สามจาก Web นะคะแล้วก็ Culinary Class War จาก Netflix อันนี้ได้แท็กซังได้แดซังคืออันนี้แหละ
หรอนี่คือแดซังที่เราทาย
อันนี้คือแดซังจากแท็กซังที่เราทายผิดกัน
ทา ทายชิบหายชิบหายอะนะ
ทายผิดกันทั้งประเทศ อ่ะส่วนวาไรตี้หญิงก็จะมีกาบีนะคะ มีออมจียุน มีอีซูจี มีอีเฮริเนี่ยอีเฮริ แล้วก็จีเยอึนอ่ะอ่ะฝ่ายชายก็จะมีคีอันแปดสิบสี่นะคะ มีคิมบอนซุน มีชินดงยอบ อันนี้แชมป์เก่าปีที่แล้ว จังดงมิน
อยู่
แล้วก็ชูซังฮุนนะคะ
ชีอยู่ เอส เอ็น แอล มานานนะ เอส เอ็น แอล Korea เนี่ย
เอสเอ็น แอล แบบทุกซีซั่น
ครอง
เนาะส่วนหน้าใหม่ชายนะคะ ก็จะมีมูนซังฮุน ยุนนัมโนอันนี้อันนี้ไวรัลมากเลยนะคนนี้คุณเคยดูรายการไหม <laughs> นางจะแบบชอบทำท่าเครียดๆเวลาทำอาหาร มีอีจินฮยอกด้วยนะคะ จองกึนอู แล้วก็จองฮยอนกยูฉันชอบคนนี้หล่อดี
ช่ำ
ต่อมาก็คือหน้าใหม่หญิงก็มีมีมีซอฮเยวอน ยุนโซฮีริซาแบร์แล้วก็ทัสึกินะคะจาก Zombie Verse อ่ะอันนี้เป็นในฝั่งวาไรตี้เนาะอ่ะในฝั่งซีรีส์ก็ที่เราพูดถึงไปทั้งหมดเมื่อกี้อ่ะ
ๆ no clue ว่าอ่ะ
ยากอ่ะ ยากอ่ะดิฉันจะ rerun ให้ฟังว่าแดซังปีก่อนมีใครบ้างเนาะแดซังครั้งที่หนึ่งไม่มีเนาะไม่มีครั้งที่หนึ่งประกาศแค่ซีรีส์ยอดเยี่ยมใหญ่สุดก็คือจบเลยเป็น Squid Game ได้ไป ครั้งที่สองเริ่มมีแดซังแล้วนะคะแดซังที่ได้ไปก็คือซงฮเยคโยจาก The Glory ได้ไปแดซังครั้งที่สามคือปีที่แล้วก็คือซีรีส์ Moving นะคะได้ไป ส่วนครั้งนี้ล่ะคุณคิดว่าใคร ถ้าดูจากคะแนนโหวตนะฮเยริ ฮเยริ
เราจะเลือกเฮเฮรี่หรอ
สูงสุด เยริไม่น่าจะแดซังอ่ะ
หรือว่าจะเป็นไอยู
ใช่ ฉันรู้สึกว่าอายุน่าสนใจ อ่ะ
อันนี้น่าสนใจ
อ่ะ เราต้องไล่ไปดีละ อย่างนี้ดีกว่า อ่ะ ถ้าสมมติซีรีส์ยอดเยี่ยมคุณคิดว่าใครเหมาะจะเป็นแดซัง
ก็ส้มไม่หวานนั่นแหละ
สมไม่หวานอ่ะ
แต่นี่ก็คาม่าก็น่าสนใจแต่คะแนนมันโหวตมันไม่ได้ไง
ใช่ เนาะ
หรือเขาจะไม่สนคะแนนโหวตเขาแบบปัด
คิดว่าสาขาเนี้ยน่าจะแบบกรรมการชูดเลย ถ้านำชายแดซังคุณคิดว่าใครเหมาะ
โอ้ยอีบยองฮอน
เออ ฉันก็คิดเหมือนกัน อีบยองฮอน แดซังนำหญิง คุณคิดว่าใครเหมาะ ฉันให้ไอยูอ่ะ ให้ไอยู
นี่เขาให้ไอยูเหมือนกัน
อ่ะ วาไรตี้คุณคิดว่าใครเหมาะ
นี่
ก็ต้อง Culinary Class War เนาะ วาไรตี้ชาย น่าจะชินดงยอบ ก็มีลุ้นนะ เพราะปีที่แล้วเพิ่งได้ ปีนี้อาจจะขยับขึ้นไปแดซัง
อืม
ส่วนวาไรตี้หญิง คุณสนใจใครบ้างคะ คนนี้ชนะแพ็กซังมาเลย
อิสแนลเหรอ
ใช่ อีซูจีที่เขาเป็น ที่เขาเป็นสาว สาวคู่เดทของบังชีฮยอก <laughs> คนนี้แหละ คนนี้แหละที่โคบ <laughs> แล้วก็ชนะรางวัลแพ็กซังวาไรตี้หญิงยอดเยี่ยมด้วย
รอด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 
อ่ะ อ่ะ ลองไล่มาแล้ว แดซังประมาณนี้ คุณให้ใครอ่ะที่สุด
อุ้ยมึงแต่รู้สึกว่าอาจจะเป็นส้มไม่หวานก็ได้แต่ละทอมาโค้ชจะเป็น
หรอ ซีรีส์ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยมแทนไม่ว่าไงล่ะ
เดายากอ่ะ
ยากอ่ะ
คือปกติอะเราจะมองแค่ฝั่งของซีรีส์เลย เราจะไม่ค่อยมองฝั่งวาไรตี้เท่าไหร่อ่ะ แต่พอมันโดนแพ็กซังช็อต feel ปุ๊บเนี่ย ไปไม่เป็นเลย <laughs> เพราะว่าอย่าง Culinary Class War ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าปีที่ผ่านมาเขาแบบคนดูอะไรเงี้ยเยอะแบบเป็นกระแสเป็นไวรัลอะไรเงี้ยทั้งทั้งปีเลยอ่ะเออ
นี่ขอเชียร์เป็นอีบยองฮอน
จริงเหรอ
จาก Squid Game แล้วกัน
อ่ะก็เป็นไปได้
เพราะว่าเขาดูมี Impact บางอย่างที่อาจจะได้ก็ได้
เนาะ อาจจะได
แต่นี่คิดว่านี่ผิด
้
แต่นี่ก็อยากจะลองเชียร์เพราะว่า
อยากจะเชียร์ใช่ไหม
นี่ก็เป็นแฟนคลับของอีบยองฮอนคนหนึ่งเมื่อตั้งแต่นี่ยังเป็นตุ๊ดหัวโปก
เออ ตั้งแต่เขาเล่นเป็นอะไรอะ Fake Eye เหรอ
ใน ในอะไรนะ
จี ไอ Joe เหรอ
จี ไอ Joe แล้วฉาก
เนาะ ส่วนฉันก็ก็อยากจะคอ
ถอดเสื้อฉ่ำ
Culinary Class War แต่มันจะไม่สนุก มันจะเชียร์ไม่สนุก
เพราะมันเคยได้ไปแล้วไง
เออขอ
จะไปซ้ำหรอ
ขอเอาคนที่อยากเชียร์ให้ได้ก็คือ ไอ ยู แล้วกันค่ะ
อู้
อยากเชียร์เพราะว่าจริงๆ ไอ ยู ตอนแพ็กซังอ่ะก็มีมีชื่อที่แบบว่ากรรมการแบบเล็งว่าจะให้แดซังด้วยแต่ส่วนตัวก็เชียร์ไปที่
ปุ๊บ
ไอ ยู แล้วกันเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าชอบการแสดงด้วยแล้วก็
ถ้าเป็นคนอ่ะมันต้องเป็นคนที่มีออร่า
หลายๆอย่าง มีออร่ามี
ในปีในปีนี้มี
มี impact เนาะ
Impact ในปีนี้
อืมอืมเอาที่เชียร์แล้วกันเชียร์ ไอ ยู ค่ะส่วนคุณนะคะ
อีบยองฮอน
เอออ่ะมาลุ้นกันเนาะว่าเราจะทายถูกกันไหมนะคะ รอบที่แล้วก็ผิดช่ำ
ส่วนเพื่อนๆทางบ้านก็สามารถมาร่วม
เนาะ คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ
ว่าเชียร์ใคร
เชียร์ใครคอคนไหนในแต่ละสาขาของงานประกาศรางวัลจัดวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะคะ
แล้วคุณจะมาไลฟ์ให้ดูไหม
ไลฟ์ตอนแพ็กซังก็ไลฟ์ไม่ปิวด้วย โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนาดูเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ค่ะสำหรับวันนี้นุกกี้ค่ะ
ไอรีค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
อืม